เขาเราเป็นพระป่าที่อยู่ป่าอยู่เขาตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชานู่นน่ะ แล้วมานี่เราก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระอยากเด่นอยากดังนี่ เราสร้างอะไรบ้างเนี่ยศาลาก็ล่างๆนี่จะพังทุบหัวทับหัวแล้วนี่ฝนตกมาก็รั่วเอาถังรองกันไว้นี่ ที่พักที่อาศัยก็ผ้าปิดไว้นี่จะมีอะไร ก็มีที่พักเป็นบางส่วนที่เรามีที่มุงที่บางที่ดีหน่อย ที่ปิดที่ดีหน่อยก็เพื่อเก็บสิ่งของบางสิ่งบางอย่างก็แค่นั้นเอง นั่น เดี๋ยวเราไม่ต้องการอะไรล่ะเดี๋ยวเราต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการผลเราไม่ได้บวชมาเพื่อสิ่งนี้ เรื่องราชการะความแต่ละเถินเดินยอยกให้พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่สร้างบารมีมามากช้า เขาจะรู้เรื่องอะไร นั่น ปริญญาเราก็ไม่ได้เรียน พระไตรปิฎกเราก็ไม่ได้เรียนเปิดอ่านเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง นี่มีแต่พระไตรปิฎกใจดวงเดียวเท่านั้น ในการประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น นั่นในเวลาที่เรา สลัดเป็นสลัดตายในป่าในเขาใครทราบได้ถ้าเราไม่บอก ไม่แจ้ง ไม่แถลง ให้ลูกให้หลานทราบ และไม่พาลูกไปสถานที่เราเคารพที่เราสลบสลายที่ตกหน้าผา ถ้าลูกไม่เห็นลูกก็จะได้ยินแต่ฟังคำพูดคำจาเท่านั้น ลูกเห็นแล้วนี่ มันมีก็เหลืออยู่หลายสถานที่อยู่พอไปได้ มีภูเมืองนะเออพอขึ้นไปได้ ผาไม่แก้วเออในช่วงที่ช้างมันไม่ดุเออก็พอไปได้ ในตุ้งใหญ่ในเลสวน อาจจะพอที่จะเข้าไปได้ในบางจุดแต่นี้เข้าไปในถ้ำที่ว่าดึงพอได้ อืมแต่ทางด้านอีกทางด้านหนึ่งที่พอมีก็พอเป็นจุดเป็นใดก็ภูเมฆเออพอได้เขาไปสร้างวัดแล้วนี่ ภูเมฆก็มีหลายจุดอยู่นะที่ยังไม่ได้พาลูกขึ้นไป อืมพอที่จะเอาสถานที่ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมา ในช่วงเบื้องต้น ที่เราอยู่ป่าอยู่เขาออกมา ให้ลูกให้หลานได้เห็นบ้างแค่นั้นเอง จะได้เข้าใจว่าเราไม่ได้เพียงเทศเฉยๆสถานที่ที่เราทำจิตภาวนามีอยู่จริง สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นสมัยนี้อาจจะเจริญรุ่งเรืองแต่ก็มีอยู่จริง บางจุดพอที่จะออกมาได้ นี่ก็แถวอมก๋อยแถวอะไรนี่บางจุดมันก็พอออกมาได้อยู่นะแถวปิตุคีแถวนี้ครูสองยังไม่ได้เคยยังไม่ได้พาลูกเข้าไป แต่ดอยไม่ละเมืองนี่ไปแล้ว แต่คิดว่าจะไปอีกอยู่ไม่เป็นยังไงครูจารย์จวนถามข่าววันนั้นเขาบอกว่าท่านอยู่สุขสบายอยู่ ท่านคิดถึงสถานที่ทั้งท่าน ลงมาหาหมู่หาพวกหาลูกหาหลานก็ท่านก็ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็ขึ้นไปแล้ว ก็โน่นก็ทำบ้านของ เจ้าเพ่ง อืมแถวแม่ฮ่องสอน โอ้ยหลายจุดอยู่นะลูกนะเออแถวเมืองแพมงั้นยังไม่ได้พาลูกไปเอาสถานที่ตรงนี้ออกมานะ แถวถ้ำน้ำเมืองแพม เออแถวหัวลางเออกุฏิหลังนั้น เออที่เราซัดกับไอ้พวกมนุษย์รูก็ยังไม่ได้ไปเอาออกมานะ เราเกลียดกันนะโอ้ยเยอะอยู่ นี่มีเวลาหรือเปล่าก็ไม่ทราบยิ่งยุ่งยากไปแล้วนี่ เออมีโอกาสก็จะพาลูกไปอยู่ เออนี่เพราะว่าเราก็พร้อมที่จะไปอยู่นะช่วงนี้ช่วงนี้ก็สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นนี่พวกแข้งพวกขาพวกอะไรเราก็ดีแล้ว อืมไม่เหมือนแต่แต่ก่อนนี่ต้องทุลักทุเลนี่ตอนนี้เราไปได้นี่ แถว ถ้ำน้ำเออแถวถ้ำพระธาตุเออโอ้ยนี่นะ แถวถ้ำลอดแถวอะไรนี่เราเราเราไปผ่านผ่านไปหมดนะ แล้วก็ถ้ำใหญ่ที่ของเจ้าเพ็งเขาอยู่นะบ้านของเจ้าเพ็งเขา เขตนั่นโอ้ยแหลกหมดได้เรานั่นนะ สมัยที่เรานี่ เดินกันอยู่นั่น ไม่มีใครทราบนะเพราะเราไปรูปเดียวเนี่ย แต่ว่านี่คนจะทราบนี่ก็ทราบที่เรามามาแสดงให้ทราบ แต่นี้เราก็เลยว่าเออให้มันเห็นด้วย มันจะไม่ได้น้อยที่นั่นลูกนั่น นั่นที่เราจะต้องไปนั่นน่ะแต่จะมีโอกาสหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อืมแล้วค่อยไปเป็นจุดเป็นจุดเอานี่แต่ที่ผาแม่แก้วนี่สมควรมันอยู่ไม่ไกลวิเชียรบุรี สมควรไปนั่น ผาแม่แก้วนี่พอไปวันนั้นก็ช้างช้างมันดุ ขึ้นไปยังไม่ได้ที่ผาแม่แก้วแล้วก็ที่ถ้ำบ้านเราถ้ำเกียร์ถ้ำค้างคาว ทีนี้มันมันจะเลยนี่ไปนะเออเลย ไอ้ท่านของพระอาจารย์นี่วัดอะไรวัด บัวทองนะน้องบัวทองก็พระอาจารย์นี่รู้จักกันดีเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยี่ยมอยู่นะไปเยี่ยมกันอยู่นะแต่จำคงจำเราได้อยู่มั้งก็คุกคีอยู่กันตั้งนานนี่นะคุกคีอยู่กันตั้งแต่อยู่โน่น นั่นอยู่ที่ไปเจอกันอยู่ที่อะไรล่ะหนองหม้อแกงนู่นน่ะ คุกคีอยู่หนองหม้อแกงออกจากหนองหม้อแกงก็ พากันขึ้นรถตีก็มาวิเชียรบุรีบ้านของท่านนั้น เรามาคุกคีอยู่กับท่านไม่ใช่ว่าน้อยๆนี่ นั่นน่ะกว่าที่จะออกจากท่านแล้วมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าไพศาลสันติสุขอยู่ที่ขอนแก่น นั่นน่ะในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เราจะออกจากขอนแก่น และก็ตีปุ้งเข้าสู่ทุ่งใหญ่นเรศวร ไปสลับไปสลัดตาอยู่ถ้ำที่วดึงเอาถ้ำที่วดึงออกมาแล้วนะ เออนั่นแหละนั่นถ้ำที่วดึงนั่นโอ้งามนะลูกนะ อืมจะมีโอกาสก็จะมีโอกาสอีกไหมเนี่ย <laughs> ถ้ำที่วดึงแล้วโอกาสโอกาสข้างในอีกนะ เลยถ้ำที่วดึงไปนั่นน่ะ อยู่ข้างในนั้นถ้ำอธิษฐานอุ้ยสง่างาม นี่น่ากว่านี้เข้าไปเหมืองแร่คริสตี้ แร่เข้าไปเลยโอ้ยเยอะอยู่นะ เออที่ไล่ป้า เลยมาทางด้านนี้ไล่โว่ ถึงเอาทางด้านนี้เออขึ้นไปไล่โว่ลงมาทางด้านนี้เสน่ห์พร่องไปไปถามทหารมานั่นไปถามลูกศิษย์ อืมพวกตชดว่า ทางถนนยังขรุขระเหมือนเดิมนะหลวงปู่ว่าสะพานนั้นก็รถพอไปได้แต่มันต้องรถฟูสูงหน่อย เออก็พอดีละเราไปไปพักอยู่กับตชดแล้วรถของตชดเข้าไป เอ <laughs> อเดี๋ยวตชดพาเข้าไปให้ไปลุยในทุ่งใหญ่ทะเลสวนให้หาวิธีก่อนให้หาเวลาก่อนเฮ้ยยังมีที่เยอะอยู่นะลูกนะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเลยพูดให้ฟัง พูดถึงความเคารพในครูในบาพูดถึงวัดปฏิบัติที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น มันต้องเอาจริงเอาจังนะลูกนะ อุปนิสัยเดิมๆหลวงปู่นี่นะตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ยเป็นนิสัยที่รั้น ไม่ลงใครง่ายๆไม่ลงพระง่ายๆ เมื่อเราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วเนี่ยเราจึงไม่กราบพระบ้านเลย แต่เทศเทศพระเวทเทศแหล่เทศเสียงโอ้ยหลวงปู่เดินหนีแล้ว เห็นพระไปซื้ออาหารกินเองซื้อพวกน้ำพวกอะไรใช้จ่ายเงินทองเองลุงไม่กราบเลย ไม่เข้าไปใกล้ด้วยไปกราบมันทำไมมันไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะนี่สมัยลูกเป็นฆราวาส ไม่ใช่ว่าหลวงปู่เพิ่งเป็นนะ นี่พูดให้หมู่ให้พวกฟังด้วยนะ ไหนจะบอกว่านี่ผมนี่เป็นพระมีเจ้าทิฏฐิเจ้าลัทธิไม่นะผมเป็นได้เป็นฆราวาสนี่เพราะผมเห็นนี่ผมเห็นพระพวกนี้ไปตกนรกนี่ พระใช้จับเงินจับทองเองใช้จ่ายเงินทองเองนี่นะ ผมเห็นเขาไปอยู่ในนรกนั่นนะ ผมไม่ยอมที่จะไปตกนรกร่วมไอ้กับหมู่กับพวกหรอกถ้าหมู่อยากตกนรกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมไม่เข้าไปก้าวก่ายนะหมู่อยากจะใช้เงินใช้ทองจับใจใช้เงินใช้ทองใช้แล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็แล้วแต่ นั่น อันนี้เพียงพูดได้ฟังแค่นั้นนะ ก็เห็นมาหมดนี่เห็นว่าเป็นฆราวาสนู่น เวลาบวชมาแล้วต้องข้ามนรกให้ได้ ถ้าบวชมาแล้ว ไม่สามารถทำตัวเป็นพระเป็นสมณะได้เลวกว่าฆราวาสญาติโยม กรรมหนักกว่าฆราวาสญาติโยมเพราะถือว่าเป็นมหาโจรปล้นศาสนากิน เขากราบเขาไหว้พวกเรานี่ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะนะเป็นมหาโจรปล้นศาสนา ก็ไม่ว่านะพูดให้ฟังก็พวกเธอไม่รู้ไม่เห็นนี่พวกท่านไม่รู้ไม่เห็นนี่หมู่คณะครูบาอาจารย์ไม่รู้ไม่เห็นนรกนี่ นั่นเห็นแต่ในตำรา ที่เรียนกันมาในนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกหรือในพระปริญญาต่างๆก็เห็นที่ในตำรานี่เห็นไหมมหาแดงนั่น เรียนจนได้ยศถาบรรดาศักดิ์มีคุณหญิงคุณนายอุ้ยเข้าไปอุปถากตนนี้บัตร ท่านมหาเจ้าข้าเจ้าขาดูสิติดลาภสักการะที่ ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ผู้เป็นน้อง ได้ยินได้ฟังว่าพี่ชายได้ดีได้ดีตีรถขึ้นรถไฟจากอุบลเข้ากรุงเทพครั้งแรก สลอมที่ สลอมบ้านเฮาเนี่ย ได้สลอมอย่างดีนี่ ไอ้นี่ลูกชายนี่ชอบ ชอบปลาร้าจับลาบปลาร้าลาบปลาแดกบ้านเฮา <laughs> ลูกชายชอบลาบอย่างดีใจ ขิงใจกาโอ้ยหอม จะเอาไปฝากลูก เห็นไหมล่ะพอไปถึงปั๊บ เห็นแต่คุณหญิงคุณนายเต็มอยู่ ไม่ใช่ว่าลูกไม่เห็นก็เห็นอยู่ นั่ง อยู่นั่นแหละ อยู่ที่กุฏิอันนี้ก็มีแต่คุณหญิงคุณนายก็ไปคุยกับคุณหญิงคุณนายเออปิดห้องแอร์อย่างดีรุ่นนะ พ่อกับแม่กับน้องนั่งเฝ้าไม่ยอมเรียกเข้าไป จนบ่าย หิวข้าว พ่อกับแม่กอดกันกับน้อง น้องสาว พากันร้องไห้ ว่าพี่ลืมแล้ว ลูกลืมเราแล้ว ไม่สนใจกับพ่อกับแม่เลย จะคุยกับคุณหญิงคุณนายใช่พอเห็นพ่อกับแม่นั่งอยู่อย่างนั้น คนสุดท้ายก็พากันกลับ ไม่ต้องกินข้าวข้าวก็ไม่ได้กิน พากันกลับอุบล พอช่วงบ่ายๆที่ คิดได้ที่มหาแดง โอ้ยมันก็สายซะแล้วนะ ที่พายเรือ ลัดไปเพื่อจะไปขึ้นรถ จะตาม เพื่อกราบขอขมาพ่อแม่ ลูกลองคิดดูนะว่า ธรณีรับคนชั่วได้เหรอ ธรณีรับพระชั่วได้เหรอ แม่น้ำคงคานี่รับคนชั่วได้เหรอ เห็นไหมล่ะ ก็รับไม่ได้ เกียรติ ฝากให้มึงเป็นมหาร้อยประโยคนั่น ถ้ามึงชั่วอย่างนี้กับพ่อกับแม่ กับพี่กับน้องให้มึงตายซะ นั่นน่ะ เจ้าแม่คงคาก็ซัดเลยนั่นน่ะ เรือล่มก็ตาย จมอยู่ในน้ำนั่น แม้แต่น้ำยังรับคนชั่วไม่ได้ ดินรับคนชั่วไม่ได้ เลวไหมอ่ะ ฝากมาหาโน่น หลวงปู่จึงไม่ลงใครง่ายๆกับเรื่องนี้แหละ เบิกพระเนตร พ่อของตัวเองกรรมหนักหลวงปู่ก็ไม่เล่นด้วย ปลุกเสกพระพุทธรูปหลวงปู่ก็ไม่เล่นด้วย เป็นผู้พิเศษได้ไง นี่เป็นเหมือนมหาแดงได้ไง ไม่ได้ประมาทพ่อครูอาจารย์นะเพียงพูดให้ฟังแค่นั้นจะทำอะไรก็ทำไปเราไม่เข้าไปก้าวก่าย ถ้าหัดอ่อนน้อมถ่อมตน หัดเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์มันจะงามนะลูกนะเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดนะ ยังไม่เห็น เห็นแต่อวดอุตริว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ เบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า ปลุกเสกพระพุทธเจ้าให้มีฤทธิ์ ปลุกเสกเครื่องรางของขลังออกจำหน่ายว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ เห็นแต่อย่างนี้ โน่น นรกเปิดรับอยู่โน่น พระแม่ธรณีไม่รับคนชั่วอย่างนี้หรอก พระแม่คงกาไม่รับคนชั่วหรอกเห็นไหมมหาแดง ทนไม่ได้ ต้องซัดมันให้มันรู้ใช่บ้างว่าจริงไหนใช่ไม่ใช่ นั่นหลวงปู่จริงไม่เคยทำอะไรที่ผิดพลาดในธรรมในวินัย กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องนี่เราสมบูรณ์บริบูรณ์ หากแม้เราตั้งสัจจะไม่กลับบ้านอีกตลอดอนันตกาล เกิดว่าพ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็จำยอม ยอมเสียสัจจะเพื่อพ่อกับแม่เหมือนกัน จะเสียดายเอ้ยแต่ว่าเป็นจริง เป็นพระสัจธรรมจริงๆ เป็นความจริงใจที่พ่อแม่รักษาสัจจะเรา ท่านก็เลยเสียก่อน เพราะช่วงนั้นเราอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ภาคเหนือโน่นจะเลยเป็นสลาตายสลบแล้วสลบอีกอยู่นะ เราบวชได้สามพรรษาพ่อกับแม่ก็เสีย เรามาทราบภายหลังเราไม่รู้นะ เราสลาตายแต่เป็นสลาตายอยู่ภูมินะนู่นนะ โอ้ยระดับที่จะต้องสลบแล้วฟื้นสลบแล้วฟื้น กี่ครั้งกี่หน เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผลออกจากทุกขติออกจากนรกมหาเวจี มีแต่พระทั้งนั้นตกพระเพศแหล่เทศเสียง พระกุดดินดาหญ้าพระกินลาบเลือด พระกินข้าวทุกเวลาพระไม่มีธรรมไม่มีวินัยของใจ อยากให้เป็นพระเทพพระพรหมนุ่น ตั้งกันนะที่ พระเจ้าตั้งเหรอพระเจ้าตั้งนี่โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์นี่เอตคาผู้เลิศ เห็นไหมล่ะ เลิศด้วยคุณศีลคุณธรรม เลิศด้วยฤทธิ์คุณศีลคุณธรรมที่เกิดจาก ศีลศีลบริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินะ เห็นไหมล่ะถ้าศีลวิสุทธิปัญญาวิสุทธิสมาธิวิสุทธิเกิดนั่นลาภสักการะเกิดสมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนพระศรีวลี สติกำลังปัญญาเลิศด้วยฤทธิ์ เลิศด้วยปัญญาที่ศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องสมาธิบริสุทธิ์พุทธผ่องปัญญาบริสุทธิ์พุทธผ่องก็เหมือน พระสารีบุตรเห็นไหมล่ะ เลดด้วยลาภจักระ เหมือนพระศรีวลีก็ศีลบริสุทธิ์สมาธิบริสุทธิ์ ปัญญาบริสุทธิ์ แต่ละรูปแต่ละองค์สมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆนี่ไอ้พวกเราบริสุทธิ์ไหมล่ะ เหมือนบ้านมาเนี่ยก็บนบานศาลกล่าว บางทีก็พระเราไปกราบพญานาคเป็นอาจารย์นู่นไปกราบฤาษีเป็นอาจารย์นู่นให้ฤาษีเป่าหัวให้ฤาษีพรมน้ำมนต์ให้เลวไหม มหาโจรปล้นศาสนาไหม อยากให้บวชเป็นสามหมื่นสี่หมื่นพรรษานู่นเหมือนชัมพูกะนั่น ผลสุดท้ายก็ต้องไปจมในมหาเวจีนรกสมน้ำหน้าไม่เหรอ หลวงปู่ไม่เล่นด้วยไม่ทำด้วย โมคณะ จะประมาทจาบจ้วง หลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็ไม่เข้าไปก้าวไก่ ตัวใครตัวมัน จะบอกว่าพระรูปนี้ไม่เข้าหมู่ไม่เข้าพวก จะพากันมาหาเรื่องหาเราโอ้ยเราไม่เข้าไปก้าวไก่เรื่องนั้นเราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เวลาเราติ๊กกันเรากราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ตลอดนะ ผู้ดีก็ยกไว้นี่พระดีก็มีอยู่นี่ อืมเราพูดเฉพาะถึงพระชั่วเท่านั้นเองพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา พวกไม่เห็นธรรมวินัยเป็นใหญ่ไม่เห็นหัวพระพุทธเจ้าเลยอ่ะ นั่นไม่เห็นหัวไม่เห็นตาพระพุทธเจ้า คิดว่าพระพุทธเจ้านี่หูหนวกตาบอดได้ไง นั่น จึงไปเบิกพระเนตร ไปเบิกพระหูนน ไปเบิกอะไรก็แล้วแต่ละ ตัวเองเป็นผู้พิเศษวิโสมาจากไหน นู่นเด็กจมกันอยู่ในนรกนู่น ที่เราเห็นตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นเนี่ยเราจึงไม่กล้าทำชั่วด้วยประการทั้งปวง นี่เนี่ย อาชีพที่มันใกล้นรกนะ อาชีพเป็นพระเป็นสมณะนี่นะใกล้นรกที่สุดนะ อุบาสกกาก็ยังอยู่ทางโลกเป็นปกติของเขา มีชั่วมีดีก็เป็นปกติ แต่กรรมมันไม่หนักเหมือนเป็นพระนะ เขาทั้งกราบทั้งไหว้ ลวงโลกไหมมหาโจรไหมอ่ะ นั่นเราต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ของเราจริงๆนะลูกนะ แล้วแกจะสอนพวกเราละพุทธเจ้าก็สู่มหาปรินิพพานแล้ว ครูบาอาจารย์ผู้มีความเมตตาจริงๆหายากมากที่จะสอนพวกเราด้วยความเมตตาทั้งดูด่าว่ากล่าวโอ้ยากนะ ส่วนมากก็เออใครจะทำมันก็ทำไปกูดีแล้วกูพอแล้วกูก็คือจบตอนนั้น โอ้จะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเห็นไหมล่ะเขาว่าเรายึดมั่นถือมั่นก็ไม่ว่า เราก็ยอมรับว่าเรายึดมั่นถือมั่นในพระรัตนตรัยเรายึดเราถือ เรายอมตายกับพ่อเราเรายึดมั่นถือมั่นขนาดนั้น ใครจะปล่อยวางปล่อยทิ้งได้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ไม่สาธุด้วย ต่างคนต่างไปดีกว่านะใช่ไหมล่ะพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วก็วางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยนี้เลยเป็นตัวแทนของพระองค์ หลักธรรมหลักวินัยนี้เลยเป็นตัวแทนของเราตถาคตเมื่อเราตถาคตจากพวกลูกพวกหลานไปแล้ว เห็นไหมล่ะ พวกเธออย่าว่าเอ้ยพวกเธออย่าคิดว่า เมื่อเราตถาคต ล่วง ตายไปแล้วจะ ไม่มีที่พึ่งเห็นไหมล่ะหลักธรรมหลักวินัยนั้นเลยเป็นที่พึ่งของพวกท่านทั้งหลาย พุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเอาครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งนี่ หรือจะว่ายังไงหรือใครจะเถียง เอามหาเป็นที่พึ่งนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัส หรือจะว่ายังไงเมื่อเราตถาคตตายจากพวกเธอแล้วเอาพระเถรานุเถระเป็นที่พึ่งนะ เอาพระเทพเป็นที่พึ่งนะเอาพระพรหมเป็นที่พึ่งนะ เอาเจ้าคณะใหญ่คณะนี้เป็นที่พึ่งนะไม่มีในหลักคำสอนนี่หรือจะว่าไง กราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยที่พูดตรงหน่อย ถ้าพูดไม่ตรงก็แสดงว่ามุสาที่ไม่ใช่พระไม่ใช่สัมมณะก็เลยพูดให้ฟัง อยากเห็นพระแท้ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยธรรมด้วยวินัยก็เลยพูดให้ฟัง